สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ RB Review วันนี้เรามารีวิวรถใหม่ล่าสุดจากค่าย Suzuki กับรุ่นที่หลายคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Suzuki Mehra ปี 2026 ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในยุคใหม่อย่างแท้จริง Suzuki Mehra 2026 นั้นถือว่าเปลี่ยนโฉมจากรุ่นก่อนพอสมควร เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถยังคงขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ให้มากับรุ่นนี้เป็นขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังให้การขับขี่ที่นุ่มนวลกว่าเดิม เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกลในด้านภายในห้องโดยสาร Mehra 2026 ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ดูดี หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรฐานพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีขึ้นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันอีกจุดที่น่าสนใจ ก็คือระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นมาให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องมองหลัง ระบบเตือนออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยรอบคันซึ่งเป็นเรื่องที่ซูซูกิให้ความสำคัญมากขึ้นในรุ่นใหม่นี้ราคาเปิดตัวในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 600,000 กลางแสนกลาง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันขับง่าย และดูดีในราคาจับต้องได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ Suzuki Mehra 2026 ลองไปทดลองขับดูที่โชว์รูมใกล้บ้านกันได้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ